เย็นนน้างล่ะเนีย่ยคืแม่คืออะไรคืออะไรครคืออะะไรคืรคืออะไรคืออะไรคืออ সামি সানো সন্ধান দেবাবু

หจริสาผู้ทเสวสุขินาทิเบสะรนาพันยโทเมสรนวเตนสัจจววอยัาุสารูทัเ คันหาตุอาจยันตังปาลํตะเรสังวริตุมฺหะพุทฺเธธมฺโมงมฺมานุปฏินยํจโรมเสล้วสาโตรกวตํมโมสันทิธิโกอการิโกเหตุ โกปาจตังเวทิตาโควิญโยหิสิอนมายังธรรมะที่ิงจโรมาเตสวาทตตาที่ภูนย ตัมมังปะกตังไม่ายังทัมโมูปติคานาตูอาจจยยันตั้งพาลันเตสังวาริตุงวะธรมะสุปฏิมาโนภะปวะโตสาะคาสังโก ิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะ ติปัติปุนาริยุโตโยธรรมภูโตอริยบุคคลสัมขจิตทุกภิรมิธรรมมาบวรสยกายติโตวันามังตมาริยานะคะานังสุสุทโธ ติฆานังวันทามิตังสิรินังสังพัสสหัสสมิทาสิวะกังโคมีสามิปิสรโรสังโฆ दिल्द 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 दिल्द